เมืองโซนามาของอินเดีย รถบรรทุกคือสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปในเมืองแห่งนี้ ในทุกวันรถบรรทุกนับสิบนับร้อยคันต่างมารวมกันที่นี่
รถบรรทุกที่นี่จะไปที่ไหนกันเหรอครับ
ไปที่เมืองเลนะครับ
เมืองเลเป็นเมืองที่สูงที่สุดบนความสูง 3,500 เมตรเหนือน้ำทะเล และเป็นจุดหมายปลายทางของเส้นทางสายไหม รถบรรทุกที่นี่ต่างบรรทุกผักและผลไม้คุณภาพดี มุ่งหน้าไปยังเมืองที่สูงที่สุด
ที่เลไม่มีของพวกนี้อย่างนั้นเหรอครับ
ไม่ครับ
ที่โน่นก็มีครับ
อ๋อมันมีด้วยเหรอ
ที่เราเอาไปส่งไง
อ๋อ
แม้แต่ฝูงแกะที่วิ่งบนทุ่งหญ้าก็ถูกบรรทุกขึ้นรถไปเมืองเล
เฮ้ยมันหนีไปแล้วเฮ้ยรีบจับเอาไว้เร็ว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 รีบจับเอาไว้เร็ว
เร็วๆจับไว้
อ้าวเอาตะเลิดเลยเออ
เร็วสิ
เลเป็นหมู่บ้านบนภูเขาสีเขียวซึ่งเหมาะสำหรับการเลี้ยงแกะ
แกะตัวเมียน่ะเอาไปเพาะพันธุ์ส่วนตัวผู้ก็เอาไปกิน
ระหว่างที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวไปเมืองเลก็มีลูกแกะตัวใหม่เกิดขึ้น เจ้าแกะน้อย เดินเตาะแตะ มันถูกย้ายไปยังที่สูงก่อนสายสะดือจะหลุดซะอีก
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไหวไหมเนี่ย
ไปหัดเดินบนรถบรรทุกแทนแล้วกันมาขึ้นไป
ก็จะเอา
เอาละเมื่อนำสิ่งของขึ้นรถครบแล้วก็ได้เวลาออกรถละค่ะ แต่ยังไม่ทันได้ออกตัว เหล่ารถบรรทุกก็มาเข้าคิวยาวเหยียด ด่านแรกที่พวกก็จะต้องผ่านไปก่อน จะออกไปจากเมืองโซนามาร์กนั่นก็คือด่านชั่งน้ำหนัก
ถ้าหนักเกิน9 ตันทางจะรับไม่ไหวนะครับเราจะต้องตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนั่นเองแหละครับ
ขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับ
ครับ
ทีมงานเองก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในคาราวาน
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับ
และแล้วก็ถึงเวลาออกเดินทางกันจริงๆสักที ถนนหนทางปกคลุมไปด้วยฝุ่นจนมองไม่เห็นทาง และก็ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด
จากนี้ทางจะอันตรายมากขึ้นอีกนะครับ
แล้วทางแคบก็ปรากฏตรงหน้า นั่นคือทางหน้าผาหรือเปล่านะ ทีมงานแทบไม่เชื่อสายตา นี่เป็นทางช่องเขาที่อันตรายเป็นอันดับที่10ของโลก เรียกว่าทางโซจิลา ซึ่งมีความสูงกว่า 4,000 เมตรเหนือน้ำทะเล ในตอนแรกที่แห่งนี้ถูกสร้างให้เป็นกองกำลังทางทหาร ความเร็วที่จะผ่านไปได้อย่างปลอดภัยก็คือ 20 กิโลเมตร และจะต้องมี2คนต่อรถ1คัน
ทางนี้อันตรายไหมครับ
เวลาที่ขับมาที่นี่เราจะลืมทุกอย่างหมดเลยครับ เราจะต้องคิดถึงแต่พระอัลเลาะห์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็อย่าเพิ่งชวนผมคุยได้ไหม
คุณปาดิสขับรถด้วยแววตาที่ดูกังวล ผิดกับน้องชายที่เอาแต่ถ่ายรูปอย่างสบายใจ มัวทำอะไรอยู่ล่ะเนี่ย
ผมไม่เคยมาครับก็เลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับ
น้องชายแท้ๆผมบอกว่าอยากจะมาที่นี่ดูนะครับ แต่เห็นแบบนี้ยิ่งทำให้ผมรู้สึกเป็นห่วงยังไงก็ไม่รู้
ความจริงแล้วที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปีนเขา แถบยอดเขาหิมาลัยอันโด่งดังที่มีนักท่องเที่ยวมากันมากที่สุดในเดือน 6 ถึงเดือน 7 แต่สำหรับคนขับรถบรรทุกที่ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพและครอบครัวนั้น ที่นี่เป็นเพียงถนนสุดอันตรายที่จะต้องระวังเสมอ ห้ามประมาทแม้เสี้ยวนาที สำหรับพวกเขาแล้วหากผิดพลาดเพียงเล็กน้อย นั่นอาจจะหมายถึงการตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต และเมื่อมีรถคันหนึ่งจอดพวกเขาก็จะต้องเสี่ยงอันตรายแล้วเบี่ยงรถออกไปด้านนอก แค่คิดภาพก็เสียวสันหลังวาบแล้ว
ดูเหมือนว่าข้างหน้าจะมีอะไรบางอย่างนะ เห็นไหมข้างหน้า
แต่แล้วก็เกิดอะไรบางอย่างทำให้เหล่ารถบรรทุกจอดกันเป็นแถวยาว มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ทีมงานก็เลยตัดสินใจลงไปดูด้วยตัวเอง ทุกก้าวย่างนั้นเต็มไปด้วยความหวาดเสียว และแล้วเราก็ได้เจอรถที่จอดอยู่หน้าขบวน เป็นเพราะอะไรกัน รถถึงไม่ยอมวิ่งไปข้างหน้าสักทีหนึ่ง เกิดอะไรกันนี่
ซ่อมได้หรือเปล่านะฮะ
ครับ อีกไม่นานก็เสร็จแล้วครับ
เรื่องธรรมดาครับเพราะทางที่นี่ขรุขระรถคันอื่นย่อมเข้าใจดีเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับพวกเขาได้เหมือนกันนะครับ
อันตรายนะ ดูข้างหลังให้ที
สถานการณ์สุดอันตรายที่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อบนทางแคบ โชคดีที่รถบรรทุกคันนี้ยังมุ่งหน้าไปยังเมืองสูงได้ต่อไป ทางโซจิลาแห่งนี้กว้าง 2.7 เมตร แต่แล้วรถทุกคันก็ผ่านมาได้อย่างปลอดภัยโดยใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมง
เรา ผ่านทางที่อันตรายที่สุดมาได้เพราะพระเจ้าครับ
เมื่อผ่านทางหน้าผามาได้ เหล่าคาราวานรถบรรทุกก็มารวมตัวกันอีกครั้ง ที่หยุดรถแห่งนี้ก็คือสถานที่ตรวจสอบความปลอดภัย ตอนนี้พวกเขาเลยจุดอันตรายมาแล้วล่ะค่ะ
ที่เพิ่งผ่านมาก็คือทางที่แย่ที่สุด หากว่าเราไม่เช็คสภาพรถอาจจะทำให้รถมันเกิดปัญหาได้ในภายหลัง
หลังจากตรวจเช็คความปลอดภัยแล้ว ก็ได้เวลาออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง
พี่ครับ ตรงนั้นมีอะไรก็ไม่รู้ครับ
แต่ทว่าไม่นานเราก็เห็นรถบรรทุกไหลลงไปอยู่เบื้องล่าง
คนขับรถยังขับไม่แข็งเลยครับเลยตกลงไปเมื่อวานนี้เองครับ เขาถูกส่งไปโรงพยาบาลแล้วครับ
ความอันตรายยังอยู่แม้จะผ่านทางโซจิลาแล้ว แม้คนขับจะถูกช่วยเอาไว้ทันแต่รถบรรทุกกลับพังยับเยิน
ในปี 2007 เนี่ย ผู้ช่วยผมขับตกลงไป 90 เมตรณตอนที่ผมกำลังงีบหลับอยู่ มันหนักมากครับจนรถพังไปหมดทั้งคันเลย แต่โชคดีที่ผมยังรอดมาได้
ครอบครัวไม่ห้ามเหรอครับ
โอ้ยก็ห้ามสิครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะไปทำงานอะไรนี่ ผมทำเป็นแค่นี้ จากนั้นก็เลยต้องซื้อรถคันใหม่ แล้วก็ทำงานนี้ต่อไป
สำหรับเขาแล้วแม้ที่นี่จะเป็นประตูสู่ความตายแต่ก็เป็นเส้นทางหากินเพียงหนึ่งเดียว
ใกล้ถึงแล้วครับ
ที่นี่คือสถานที่ที่คนขับจะได้พักผ่อนชั่วคราวหลังจากขับรถมากว่า6 ชั่วโมง และเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาจะได้ยืดเส้นยืดสายกันสักหน่อย เป็นเวลาพักผ่อนของเขากันล่ะ
ขับรถทั้งวันมันก็เหนื่อยครับ ก็เลยมาหยุดรถพักที่นี่ก่อนแล้วค่อยไปต่อกัน วันนี้พวก
ที่นี่จึงเปรียบเสมือนจุดพักรถของรถบรรทุก
เป็นไงบ้างฮะ ผมจะไปดื่มชากับเพื่อนร่วมทางสักหน่อย
แม้จะแร้นแค้นแต่ก็เป็นที่ที่พวกเขาได้พักผ่อนชั่วคราว
เราจะพักกันที่นี่ครับมาแวะกินข้าวแล้วก็มาดื่มชา
ขอชาอีกแก้วด้วยครับ
ปลอดภัยไปอีกวันนึงนะ
ครับ
เพราะมีเพื่อนร่วมทางที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันทำให้พวกเขามีพลังในการขับรถอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเข้ารีบไปกันต่อเถอะเร็ว
พวกเขามีเวลาพักผ่อนเพียงแค่10 นาที คุณเบราฮาสและหลานรีบออกเดินทางอีกครั้งเพื่อให้ทันเวลาส่งสินค้า ทั้งคู่เป็นคู่หูซึ่งกันและกัน
ผมชอบขับรถนะครับ ผมเลยอยากจะเป็นคนขับรถบรรทุกแล้วขับรถไปทุกหนทุกแห่งในประเทศนะครับ
เมื่อ 20 ปีก่อนในอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ถือว่าน่าจะทำอีกอาชีพหนึ่งเลยล่ะครับ แต่ในสมัยนี้ทั้งค่าน้ำมันค่าครองชีพก็สูง ก็เลยมีเงินแค่พอเลี้ยงดูครอบครัวเท่านั้นเองครับ ผมก็เลยรู้สึกเป็นห่วงที่เขาอยากจะทำงานนี้นะครับ มันอันตรายมากเลยครับ
หลานของเขาทำงานนี้มา2 เดือนและฝันอยากจะขับรถบนทางสายนี้ แต่นี่ เขากำลังพลอยหลับอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเผลอหลับสิ แบบนี้ฉันก็จะเผลอหลับไปด้วยดิ
แม้ผู้ช่วยจะไม่ได้ขับรถเองแต่สิ่งที่ห้ามทำอย่างเด็ดขาดก็คือการนอนหลับ
ขอโทษที่หลับนะครับ ผมจะตั้งสติ
จากนั้นไม่นาน รถบรรทุก ก็กลายเป็นห้องครัวกันละค่ะทีนี้ เห็นไหมคะ
เราจะทำเวลาเลยจำเป็นจะต้องมาทำอาหารกันในรถแล้วค่อยจอดพักกินกันนะครับ
เขาเตรียมวัตถุดิบต่างๆที่เตรียมมาจากบ้านก่อนออกเดินทางและลงมือทำทีมงานกำลังสงสัยอยู่ว่า เครื่องปรุงต่างๆนั้น อยู่ที่ไหนกันแน่ แค่เอื้อมมือก็จะพบกับเครื่องปรุงต่างๆซุกซ่อนอยู่ในรถราวกับมีเวทมนต์
พวกเราจะเก็บเครื่องปรุงรสเอาไว้ภายในรถนี่แหละครับ
แต่การทำอาหารภายในรถที่วิ่งไปการหกเลอะเทอะก็คงจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
โอ้ยเยอะเกินไปแล้วโอ้โอ้อ่ะ
ด้วยเหตุนี้เขาจึงจำเป็นจะต้องคอยดูเพื่อไม่ให้หม้อคว่ำจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ ในที่สุดแกงกะหรี่หอมฉุยก็เสร็จเรียบร้อย เมื่อได้เวลาทานอาหารร่วมกันรถบรรทุกก็จะหยุดทำงาน
งั้นเรามากินกันตรงนี้สักพักกันแล้วกัน ว่าไง
ได้ครับ ได้เลยครับ
แม้จะต้องกินข้าวอยู่กลางถนนแต่เมื่อคิดถึงอาหารที่ถูกทำขึ้นภายในรถอันแสนคับแคบแล้ว มันกลับมีความหมาย เมื่อออกเดินทางก็ทำให้พวกเขาคิดถึงครอบครัวของตนเองอยู่ไม่น้อย พวกเขาจึงปลอบใจตัวเองด้วยอาหารเหล่านี้
กินเยอะๆล่ะ
เมื่อผ่านไป10 วันเขาก็จะได้กลับไปหาครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง และแล้วก็มีแขกที่ไม่รับเชิญแวะเวียนมาหาอยู่ตลอดในช่วงค่ำนั่นก็คือความง่วง
ตอนกลางคืนทั้งมืดทั้งง่วงเหนื่อยจริงๆครับ ผมต้องแวะงีบหน่อยละ
ก็แล้วแต่พี่แล้วกันครับ วันนี้ขับรถทั้งวันคงเหนื่อยแย่แล้ว
เรากำลังจะไปที่ที่คนขับรถบรรทุกเขา นิยมไปพักกัน
ขบวนรถบรรทุกที่แยกย้ายกันเดินทางมาแสนไกลกลับมารวมกันที่นี่ราวกับนัดกันไว้ ที่แห่งนี้คือโรงแรมสำหรับพวกเขา เมื่อเอาเบาะหลังออกแล้ว แล้วก็กางผ้าห่มก็จะได้เป็นที่นอนอันแสนอบอุ่นในคืนหนาวเหน็บ แต่พวกเขาก็มีเวลาเอนหลังเพียง 2-3 ชั่วโมง
มีเวลาแค่2 ชั่วโมง รีบนอนกันเร็วเข้าเร็ว เราได้นอนห่มผ้าห่มอุ่นๆแบบนี้มันทำให้ไม่รู้สึกหนาวเลยครับแต่ว่าที่ต้องห่างจากครอบครัวของเราไปเป็นเวลานานๆแบบนี้ก็ทำให้หนาวใจอย่างบอกไม่ถูก
ฝันดีนะครับพี่
เออ ฝันดีน้องชาย
แล้วก็หมดไปอีกวันสำหรับสองพี่น้องและเจ้ารถบรรทุก เช้าวันต่อมา ผู้คนไปที่แห่งหนึ่งทันทีที่ตื่นนอน เดี๋ยวนะ นั่นใช่ปั๊มน้ำหรือเปล่า นี่คือโรงอาบน้ำจากเครื่องสูบน้ำเพียงตัวเดียว
โอ้ยเย็นจริงๆเลย หน้าแข็งไปหมดแล้วเนี่ย
ที่ตรงนี้เป็นภูเขาสูงครับ น้ำเลยโอ้โหเย็นมากเลยครับ แต่ก็ขอบคุณที่ยังมีน้ำให้เราได้ใช้นะครับ
เมื่อล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจนตื่นตัว ทุกคนก็มาในร้านเล็กๆ เพื่อทานอาหารเช้า
เชิญดื่มเลยครับ
นี่คือชาดั้งเดิมของอินเดีย ใจ แก้วเดียวนี้คืออาหารเช้าของพวกเขา
มาจิบชาเช้าๆกันนะครับ แม่หอมจริงๆครับโอ้โหหอมจริงๆครับ
ถึงมันจะน้อยไปสำหรับเป็นอาหารมื้อเช้า แต่ว่ามันมีรสหวานแล้วก็ทำให้รู้สึกมีแรง
แต่ทว่าเรากลับไม่เจอคุณเบราฮาสที่เจอกันเมื่อวานนี้เลย
ที่ตรงนี้นะมันมีออกซิเจนน้อยมากเลยนะ
มีออกซิเจนไม่พอครับ
ทำให้เบราฮาสรู้สึกไม่ค่อยสบาย ลองดูข้างนอกสิ ไม่มีต้นไม้สักต้นด้วยซ้ำหรือว่าไม่จริงล่ะ ทุกครั้งที่ลุงมาที่นี่ก็จะเป็นโรคภูเขาสูงเสมอครับ
คุณปาดิสรู้สึกเป็นห่วงเพื่อน
เออร่างกายเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหม
เออ
เออ
มานี่ทีไรก็เป็นแบบนี้ทุกที เดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นนะ ไม่ต้องห่วง
งั้นก็พักอีกสักหน่อยแล้วค่อยรีบออกเดินทางกันต่อนะ
เออ
โอเค
รู้แล้วละรอหน่อยนะ
โรคขาดออกซิเจนมักเกิดขึ้นเมื่อมาภูเขาสูง 3,500 ถึง 4,200 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล
ดีขึ้นแล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วล่ะครับ ถนนไม่ค่อยดีแล้วก็โรคขาดออกซิเจนก็มากำเริบมาเหนื่อยหน่อย แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วล่ะครับ
ตอนนี้เรามาถึงเลกันแล้วครับ การเดินทางของเราก็จบลงแล้ว ข้างหน้านี่แหละครับ
ในที่สุดเราก็มาถึงเมืองที่อยู่เหนือเมฆเมืองเล ที่นี่จะมีหิมะในหน้าหนาว รถบรรทุกเหล่านี้จะมาที่เลได้อีกครั้งก็คือเดือนพฤษภาคม นี่คือของล็อตสุดท้ายของปีนี้
เอาของด้านมาเพิ่มอีก2 ลังก็พอนะ
หลังนี้เหรอครับ ครับ
เออ
เอามาเลยครับนี่
ทางโซจิลาที่ถูกเรียกว่าเป็นทางแห่งความตายที่ปลายทางนี้มีผู้คนอาศัยอยู่
เมื่อหิมะแรกในเดือนตุลาคมตก สินค้าก็จะมาส่งไม่ได้ เราเลยรู้สึก ขอบคุณที่มาส่งของให้เรานะครับ
ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมขับรถมาส่งของให้กับผู้คนที่นี่อย่างปลอดภัยและผมก็เชื่อว่าพระเจ้าก็จะคุ้มครองเราในขากลับด้วย